สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเมกุมิน ผู้ใช้เวทมนต์ระเบิดนะครับ ก็ Ranger ตัวนี้ก็เป็น Ranger ใหม่ล่าสุดของเกม LINE Rangers หรือว่าเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอ่า ก็เป็นอ่าตัวละครที่มาจาก collabo โคโนซุบะนะครับหรือว่าขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับก็เป็นอนิเมะที่ดังมากๆเลยนะครับผมขึ้นชื่อ ในเรื่องของความกาวนะครับใครดูอนิเมะก็น่าจะรู้นะว่ากาวขนาดไหนนะครับเป็น collabo อ่าขออภัยเป็นเรื่องอนิเมะเป็นเป็นอนิเมะเรื่องเรื่องที่แบบ กาวแบบ เป็นอันดับต้นๆของอนิเมะเลยนะฮะเออผมชอบมากนะครับผมเอออนิเมะเนี้ยนะครับแต่ก็ผมแค่ชอบนะไม่ได้แบบเป็นแฟนตัวยงอะไรขนาดนั้นนะครับแค่ดูมาแล้วนะเออโอเคก็เมโกเมนก็เป็นอ่า เป็นตัวละครในอนิเมะที่ถือว่าเก่งกาจเก่งกาจพอสมควรนะครับเรื่องการใช้เวทมนต์นะครับแล้วผมบอกเลยนะ ตัวเนี้ยทางเกมทำออกมาได้ดีมากนะครับผมชอบผมชอบมากอ่ะถ้าถามว่าอ่าทำไมผมถึงบอกว่ามันดีเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมจะอธิบายให้ในภายหลังนะเออ <laughs> คือแบบดีมากอ่ะแล้วก็รอบนี้นะครับ คือบอกเลยว่ารอบนี้เป็นครั้งแรกที่ทางเกมทำ Ranger collabo นะครับผมที่เอามาขายในตู้กาชา แล้วแบบทำเป็น Ranger เก้าดาวได้ทุกตัวครับอควาก็ทำได้หรือว่าอควอนะครับ ที่จริงมันควรจะอ่านมันจะน่าจะเรียกว่าอควานะแต่อันนี้มันเรียกว่าอควอนะครับผมแปลกอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็เรียกว่าอควาอควาตามเกมแล้วกันนะครับมีอควานะครับที่ทำ Ranger เก้าดาวได้มีเมกุมินนะครับผมทำ Ranger เก้าดาวได้ มีดักเนสนะครับผมทำ Ranger เก้าดาวได้เหมือนกันแล้วก็ตัวเอกของเราคาซึมะนะครับก็ทำ Ranger เก้าดาวได้เหมือนกัน แปลกมากรอบนี้นะครับถือว่าแปลกใหม่ดีสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ ถามว่า อ่ามีคู่เทพไหมมีนะครับ ถึงแม้ว่าทางเกมจะบอกว่าบอกลาคู่เทพก็เหอะแต่เห็นจะเห็นชัดๆเลยว่า นี่อ่ะคือคู่เทพอควอกับเมกุมินนะครับคู่เทพ ส่วนตัวที่ใช้ได้ถัดลงมาเนี่ยจากสองตัวนั้นนะก็คือ Darkness ครับผม อืม Darkness นะ เออ ตามนี้นะครับหรืออควอกับ Darkness เนี่ยอาจจะสูสีกันก็ได้อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าผมยังไม่ได้ตัวมารีวิวนะครับเดี๋ยวต้องดูในต่อไปนะถ้าผมได้ถ้าผมได้มาแต่ถ้าผมได้สองตัวเนี้ยมารีวิวเดี๋ยวผมจะมาแบบพิจารณาบอกแล้วกันว่าตัวไหนมันเก่งกว่านะครับ ส่วนคาซึมะก็ตัวเอกของเราก็ <laughs> ก็ตามตามอนิเมะเลยฮะ <laughs> เก่งน้อยสุดใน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 รอบนี้นะครับผมลองลงมาจาก อ่าไม่ดิเก่งกว่าตัวฟรีเออ นั่นแหละเก่งเก่งกว่าตัวฟรีแต่เก่งน้อยกว่าสามตัวที่อยู่ในตู้กาชาด้วยกันอืม โอเคนะ ก็ถือว่าเป็นอนิเมะที่ดังแล้วก็เป็น collabo ที่ อ่าฮาดีแล้วก็ เป็น collabo ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างสรรค์ดีนะครับผมเออโอเค มาเดี๋ยวมารีวิวเมกุมินกันเลยดีกว่านะขออภัยที่แบบพูด เยอะไปนะฮะเออพอดีแบบ ถือว่าเป็น collabo ที่ผมชอบไงเออก็เลยพูดแล้วก็มันแปลกใหม่ดีสำหรับเกมนี้นะเออเรื่องของการทำ Ranger แบบเก้าดาวทุกตัวอะไรอย่างนี้นะครับที่เอามาขายในกาชานะเออโอเคก็เมกุมินนะครับเป็นสายไหวพริบธาตุไฟนะครับ แร่ธาตุที่ใช้ในร่าง hyper เนี่ยคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับก็ถือว่าใช้เยอะมากนะครับก็ควรจะมีลดแร่ให้มาสัก หนึ่งถึงสอง ช่องนะครับสามช่องเนี่ยยิ่งดีนะครับผมมีความเร็วในการโจมตีพื้นฐานเนี่ยปกติแล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่พื้นฐานปกตินะครับมี skill ที่หนึ่งเอาไว้ buff ให้กับเพื่อนและก็ตัวเองครับ ก็จะมี buff เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วิเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วินาทีครับผมก็ skill นี้มีระยะ skill ที่ สามร้อยหกสิบ จุดนะครับถือว่ากว้างพอสมควรเลยนะครับผมก็ถามว่าเป็น buff ที่ดีไหมก็เป็น buff ที่ดีมากๆเลย buff หนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ดีแบบ ไม่ได้ดีจนขั้นโกงนะมันแค่แบบเป็น buff พื้นฐานนะครับอืมถือว่าดีมากอยู่เรื่องของการ buff อ่าอัตราความความแม่นยำของทักษะนะครับผมแล้วก็อัตราการใช้ทักษะนะครับอันนี้ก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ เออ มันเอาไว้ buff อ่ามันเหมาะกับทีมหรือว่า ไอ ดี ที่แบบไม่มีเกียร์ดีๆใส่ ให้กับ Ranger ทุกตัวครับแบบมีแต่เกียร์ฟรีแล้วก็เกียร์คริสต์มาสนิดหน่อยหกดาวอะไรเงี้ยแล้วก็เกียร์เจ็ดดาวจากฟรีกับเกียร์เจ็ดดาวนิดหน่อยที่แบบเป็น limited อ่ะเอออันเนี้ย skill นี้ก็ถือว่าเหมาะที่จะที่จะเอาไป buff อยู่นะครับ ยิ่งเป็นแบบ ไอ ดี ที่ไม่มีเกียร์อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะเนี่ยอันนี้ก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ skill นี้ จะทำให้ skill แม่นขึ้นแล้วก็ใช้ skill ได้ดีมากขึ้นนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับก็จะมียกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วก็ทำ damage สี่สิบห้า เท่าในร่าง hyper นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักสามวิ ระยะ skill ของ skill ที่สองก็กว้างสามร้อยอ่าขออภัยสามร้อยห้าสิบนะครับผมเออถือว่ากว้างพอสมควรเลย ก็เป็น skill ที่ ทำ damage ใส่ศัตรูได้ดีมากๆเลยนะครับผมผมได้ลองใช้งานแล้วแหละนะครับผมเรื่องตัวของเมกุมินเนี่ยเรื่อง damage ก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกทีอ่าต่อไปเนาะว่าเป็นยังไงเรื่องของ damage เผื่อใครยังไม่ทราบนะครับอืม ก็บอกเลย บอกเลยว่ามันเกรียนมาก <laughs> มันมันแบบ ทางเกมทำออกมาได้ดีมากเรื่องของการไล่ skill ของตัวเนี้ย <laughs> เออเดี๋ยวไปดูกันนะฮะต่อไป อ่าเดี๋ยวมาดูความสามารถก่อนนะครับความสามารถกลุ่มขอให้โชคดีมีชัยนะครับผมอันนี้ก็จะได้รับ buff พลังชีวิตเนาะเมื่อมี Ranger collabo ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับผมอ่าอย่างน้อยสองตัวอยู่ในทีมเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีอ่าหยุดศัตรูห้าวินะเป็น combo ความสามารถที่โกงนะครับผมหลีกตำนานก็ใช้ความสามารถก็เราถือว่า โอเคอยู่นะครับผม อันนี้ดีที่สุดคือฟื้นพลังครับจะให้เมกุมินตายได้ยากขึ้น รองลงมาก็จะเป็นต้านการต้านทักษะอ่าต้านการต้านทักษะไม้หรือว่าใครจะ แบบเน้นเจาะธาตุไม้แบบโหดๆเลยก็เอาต้านการต้านทักษะไม้ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเน้นให้เมกุมินยืนนานก็เอาฟื้นพลังดีกว่านะครับ ไอเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ยอย่างน้อยต้องได้สอง สองความสามารถนี้นะครับถ้าสลับเป็นร่างเก้าดาวมันถึงจะคุ้มนะครับ โอเคผมได้ใส่เกียร์ไม้คทาแห่งเกียรติยศกรอบของอัลเบโดนะครับแล้วก็กระเป๋าปีกแห่งความมืดนะ จะได้ status ประมาณนี้ครับหลบ skill ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันตันแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนั้นนะครับแล้วก็แร่ธาตุลดลงเหลือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ใช้จริงจะจะน้อยกว่านี้เพราะว่าบวกสมบัติใน stat หลักไปด้วยแล้วก็ buff ประจำในของมันนะครับ cooldown Ranger เหลือประมาณ ห้าจุด เอ้ย สี่จุดหนึ่ง วิ นะครับผมอ่าเหลือ สี่จุดหนึ่ง วิครับแล้วก็อัตราการใช้ skill ที่หนึ่งก็มีประมาณ เก้าสิบสอง เปอร์นะครับอัตราการใช้ skill ที่สองมีประมาณ แปดสิบเจ็ด เปอร์นะครับประมาณ แปดสิบเจ็ด เปอร์นะ ตามนั้นนะครับผม แล้วก็มี พลังชีวิตโดยรวมนะครับสามสิบเก้าล้านเกือบสี่สิบล้านแล้วก็มีพลังโจมตีโดยรวมประมาณสามล้านสี่นะครับอันนี้เป็นสายไหวพริบนี่ถือว่าดีมากๆนะจะทำ damage ได้แรงนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาลองเล่นใน stat หลักกันก่อนนะครับ มา ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวนี้ทำไมผมถึงชอบนะครับ อ่าเกริ่นไว้แล้วว่าทำไมถึงชอบเดี๋ยวมาดูกันที่ผมชอบแบบผมชอบเรื่องของการไล่ skill นะฮะ เดี๋ยวขอทดสอบที่ด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกก่อนละกันนะครับ โอเค คือมันมันอ้างอิงการไล่ skill มาจากอนิเมะเลยผมชอบ skill ที่สองมากอ่ะ skill หนึ่ง buff นะครับ เนี่ย skill สอง <laughs> skill สองถือว่า damage แรงนะครับผม damage แรงนะถ้าผมใส่อัปเกรดธาตุนะครับผมน่าจะ damage แรงมากกว่านี้แล้วก็ อ่า เวลาไม่ใส่อัปเกรดธาตุนะครับ damage สองทีแบบครึ่งหลอดถ้าใส่เกียร์ตามผมนะเออหรือว่าช่องช่องกลางเนี่ยใส่อะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใส่ไม้คทาเกียรติยศนะครับผมก็จะได้ damage ประมาณผมนี่แหละ สองทีเกือบครึ่งหลอดนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ skill สองเนี่ยถามว่า แรงไหมแรงครับ แรงแบบแรงจริงอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะ แรงนะ แรงแรงแรง แต่มันติดอย่างหนึ่งก็คือ มันเวลาใช้ skill สองเสร็จ มันจะ cooldown ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับ หนึ่งถึงสาม วิอ่ะให้มากสุดประมาณนั้นครับ เรื่องของความเปราะบางเนี่ยถือว่าก็ สายเวพิบเลยเนาะก็เปราะบางเป็นธรรมดานะครับ ไม่ได้มีค่าแฝงอะไรมาก ระยะโจมตีของมันอ่ะตั้ง ห้าร้อย จุดนะ ถือว่าแบบเยอะมากนะครับสำหรับตัวไหวพริบผมชอบมาก ส่วนเรื่องของ skill เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มี skill ข้ามหลังนะ skill สองมันไม่ได้ข้ามหลังนะครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้รีไวทำไม ทำไมแบบ ทำไมมัน skill กว้างจังวะเมื่อกี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาลองทดลองเล่นในด่าน สี่ร้อยสิบสาม ดูนะครับ เอามา โอเค โบะอ่ะเห็นไหม มันไม่ข้ามหลังนะครับ ผมสังเกตแล้วมันไม่ข้ามหลัง ส่วนเรื่องของความแม่นยำของ skill เนี่ยก็ถือว่า แม่นยำพอสมควรนะ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ แม่นน้อยขนาดนั้นนะครับ คือมันแม่นยำแบบปกติอะหรือว่าแบบแม่นยำมากกว่าปกติอยู่พอประมาณ อืม โคตรชอบเลย <laughs> skill สองนอน <laughs> คือเวลาเมกุมินอ่ะใช้ใช้เวท เวทมนต์นะครับผม explosion อะไรนี่แหละผมลืมแล้ว คือแบบน้องจะแบบนอนแอ้แร่เพราะว่าน้อง อ่า เหมือนจะ อ่าพลังเวทหมดอะไรนี่แหละ มันก็เลยแบบขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้ <laughs> โคตรชอบเลย <laughs> ทางเกมทางเกมดีไซน์แล้วก็ออกแบบได้ดีมาก อันนี้ผมยอมรับ คือแบบอ้างอิงจากแอนิเมะอ่ะคือดีมากครับผม โอเค อ่าคร่าวๆก็ประมาณ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม ลืมเปิดให้ดูระยะโจมตีนะครับ เผื่อใครไม่เชื่อว่า ห้าร้อย จุดจริงอ่ะ นี่นะครับ ห้าร้อย จุดนะ ระยะโจมตี แล้วก็มี buff ประจำเดือนก็คือลดเวลาการผลิต Ranger แล้วก็ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ปล่อยตัวไวขึ้นแล้วก็แร่ธาตุใช้ลดลงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นที่ พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับ มาลุยกันเลย ไป let's go ครับผม เมกุมินนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาใช้ skill อาใช้ละ น่าจะยังไม่โดนนะ ปึ๊บ ชิงเงโอะ ชิงเงโอะ stun เฮ้ย ใคร stun วะนะ เมื่อกี้ทำไมมัน stun ทั้งแถบวะนะ เดี๋ยวนะตัว stun ผมมีกี่ตัววะ อ่า มีมูลหุ่นไล่กา มี มีตัวไหนอีกอะ อัลเบโดนะครับ เออ แล้วก็มีเมกุมิน สามตัวนี้ เออ เดี๋ยวนะผมขอดูทีมผมก่อน มันสังเกตยากอะเมื่อกี้ ผมขอดูก่อน เอมิเลียไม่มี stun นะครับ บากิมี stun ไหม บากิไม่มี stun เนาะ อาเบโดอ่ะมี ถ้าจำไม่ผิดอ่ะใช่ มูลหุ่นเล็ก มูลหุ่นไลกามี โอเค สามตัวจริงๆด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอไม่กด auto เอ้ย ไม่กดคูณสองแล้วกัน พอดีมันสังเกตยากเมื่อกี้นะครับ ผมขออยาก ผมขอทีมตึงๆได้ไหม เออ ขอทีมนี้ก็ได้มา อ่ะ ทีมนี้เลยแล้วกันนะครับ ไหนขอดูใหม่สินะครับ ไม่กด auto แล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้แบบ มัน มันสังเกตไม่ค่อยเห็นนะครับ เมกุมินแบบ skill สองมันถามว่าอลังการไหมก็ถือว่าอลังการพอสมควรเลยนะครับ ลูกไฟคือแบบถือว่าใหญ่อยู่ ส่วน skill หนึ่งเนี่ยสังเกตง่ายอยู่ครับ โบ๊ะไปไม่โดนบากิ ถ้าจะสังเกตคือมันศัตรูต้องติด stun หรือไม่ก็มันตายไปเลย ตอนที่แบบเมกุมินกำลังใช้ skill สองอยู่ เออ ใช้ skill สองเสร็จอะเออ อืม ยังไม่เห็นฉากเลยฮะ อ่าบากิต่อ แต่ว่าบากิก็บางอะใส่เกียร์แบบนั้นนะครับ มันเพิ่งคือผมอยู่ลีกทองไง ทองสามมันก็เลยแบบ อาจจะมาลองกองแกงมากไปหน่อยขออภัย อ่านี่ก็ได้นี่ก็ได้อะตึงๆไป อาจจะไม่ตึงมากแต่ก็พอตึงอยู่ มาครับ เมกุมิน โบะคือผมมีกบ กบเก้าดาวสามตัวนะครับ ใน ไอ ดี สายฟรีนะ เออ ขาดอีกตัวหนึ่งก็จะปั้น Ranger เก้าดาวได้อีกตัวหนึ่งละ ผมว่าผมจะลองเสี่ยงดวงเปิดตู้กบอยู่นะครับสำหรับ ไอ ดี สายฟรี ถ้าได้กบเก้าดาวอีกตัวหนึ่งมาเนี่ยผมน่าจะปั้นเป็นเมกุมินเก้าดาว max แหละผมชอบ อืม ไอ ดี สายฟรีคือดวงดีมากครับผมเปิดห้าใบได้นะครับเมกุมิน คือผมก็ตกใจมาก คือผมพูดเล่นๆว่า โอ้ยใบห้าใบใบเดียวหนึ่งโลหนึ่งโล แต่ผมพูดว่าหนึ่งใบนะเออหนึ่งใบแต่มันคือหนึ่งโล เปิดโตกาชาหนึ่งโลก็พอแล้ว เออโตกาชาได้เมกุมิน สุดท้ายได้จริง <laughs> โคตรชอบ โอเคผมไม่กดแล้วกัน ไม่ใช้ item ดูระยะยืนของเมกุมินนะครับ คือแบบระยะยืนนี่ของจริงนะ โดน skill น้อยด้วยนะครับ เป็นตัวธาตุไฟที่ผมมองว่าเข้าท่าที่สุดตั้งแต่ที่เกมมีมานะครับ เออ โคตรเทพนะครับ เทพนะผมว่าเทพอยู่ มีโอกาสติด meta สำหรับตัวของเมกุมินนะครับ ถ้าจะมีข้อเสียใหญ่ๆก็คือ มันมีข้อเสียแค่ skill สองมันนอนนอนนอนแบบนอนนานไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมชอบนะผมชอบมันอ้างอิงจากอนิเมะไง เออ มันอ้างอิงจากอนิเมะครับ ถือว่าดีถือว่าแบบทางทางทีมงานแบบ อ่าทำละเอียดดีนะครับ ถ้าแบบเมกุมินใช้ skill แล้วไม่ล้มเนี่ยผมเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าปกติมันจะล้มไง อืม โอเค ไปฮะ รอบนี้มีเอเลนเยเกอร์แล้วก็ฮันมาบากิ เอ้ยไม่ใช่ขอไปอ่า ไมกี้ เออ ใช่ไหมเออไม่ใช่เอลซ่าเอลซ่า ขออภัย ที่เป็นธาตุไม้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะใช้งานดีไหม stun stun จากตัวไหนวะ น่าจะจากเมกุมินด้วยแหละ มั้งนะ หรือว่าตัวไหนมา stun แม่นแม่นกว่าเมกุมินผมวะ มูลหุ่นไล่กาเหรอ เดี๋ยวนะ อ่าผมสังเกตไม่ค่อยเห็นว่ะ ปังไป โอ้โห ดาวินชีมันแย่งซีนว่ะคุณผู้ชม <laughs> โป้งไปเพื่อน แต่เท่าที่ผมเท่าที่ผมมองนะ ดูเหมือนเมกุมินจะแบบใช้เน้นใช้ skill ที่หนึ่งบ่อยอ่ะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันแบบก็มีบางทีที่ที่เน้นใช้ skill ที่สองบ่อยอยู่ อ่านอน แต่ถ้าถ้าจะสังเกตง่ายๆก็คือเวลาที่เมกุมินใช้ skill damage คือเมกุมินมันนอนครับ เออ <laughs> นั่นแหละ ใช้ skill เสร็จคือเมกุมินนอนเลยคือสังเกตง่ายอยู่ แต่เวลามันใช้ skill อ่ะ ถึงแม้ว่ามันมันจะดูใหญ่ skill สองอ่ะเอฟเฟกต์ skill สองมันจะดูใหญ่แต่ว่า มันก็ดูยากๆ เพราะว่ามันกลมกลืนไปกับพื้นหลังของฉาก พี วี พี อะครับ มันเป็นไฟไฟอะ เออ อืม หรือหรือว่าเอเลนผมมัน อันนี้วะ เอเลนมันผมแย่งเอเลนผมแย่งซีน <laughs> นี่ไง เฮ้ย stun สิวะ stun ครับผม แต่ว่า stun จากตัวไหนวะ มูลหุ่นไล่กามั้งเนี่ยผมว่า ใช่เปล่าวะ ไม่ ผมว่าเมกุมินนั่นแหละ เหมือนเมื่อกี้ มูลหุ่นหุ่นไล่กาผมแตก โอเค อุ้ยโอ้โหยกระเด็นกระเด็น ไปฮะ อ่า stun หลายตัวอยู่ stun หลายตัวอยู่ ใช่ผมว่าเมกุมิน เมกุมิน เมกุมิน นะครับผม stun ได้ได้ดีอยู่แล้วก็คิดว่าอัลเบโดก็น่าจะมีส่วนเหมือนกัน แต่อัลเบโดตายไปแล้วนะ ใช่อัลเบโดตายไปตั้งนานแล้ว เออผมเพิ่งปล่อยมาเนี่ย อุ้ยเมกุมินผมว่าเมกุมินแหละเมกุมินช่วย stun นะครับ เอ้ยดีดีดี อันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดนะครับผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นร่าง Hyper Max เดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าผมได้กบเก้าดาวมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย แล้วแบบสามารถปั้นปั้นเป็นร่างเก้าดาว max ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับผมน่าจะรีวิวร่างเก้าดาวอีกทีแหละ นะครับผมสำหรับตัวของเมกุมินนะ อาจจะเป็นรีวิวร่างเก้าดาวบวกสามนะครับที่ไม่ใช่ร่าง max เพราะว่ากบเก้าดาวไม่มีอีกตัวหนึ่ง <laughs> โอเค อืมโดยโดยรวมถือว่าดีครับตัวนี้โดยรวมถือว่าดีนะณตอนนี้นะครับ สำหรับผมแล้ว ไม่มีอะไรต้องให้ติ ระยะยืนคือดีมาก นะครับผม skill ไม่มีอะไรให้ตินะเพราะว่ามันอ้างอิงจากอนิเมะนะครับแล้วก็ buff buff กับ skill ทำ damage ถือว่าดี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 ทั้งคู่เลยใช้งานได้ทั้งคู่ความสามารถ hyper ก็ดีมาก buff กลุ่มก็ดีเหมือนกันพลังชีวิตทำให้เมกุมินถึก ความสามารถเก้าดาวก็ไม่ไม่ว่าอะไรถึงแม้ว่าจะไม่ได้เด็ด เด็ดขนาดนั้นแต่ว่ามีฟื้นพลังถือว่าเด็ดแล้วสำหรับผมไหวพริบไหวพริบมีสายพลังแถมเป็นแถมเป็นตัวเก่งยิ่งโหดนะครับเพราะว่ามันจะยืนได้นานขึ้นเหมือนกับรีวายครับเอาง่ายๆคิดว่าน่าจะถึกกว่ารีวายด้วยหรือมั้งเนี่ยตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสายไหวพริบก็เหอะแต่มันออกใหม่กว่าไง เออ แล้วก็ถ้าจะให้ติเนี่ยคงจะติแค่เรื่องของแร่ธาตุครับแร่ธาตุมันเยอะแต่ผมมองว่าถ้าตัวเก่งแล้วแล้วแร่ธาตุมันเยอะอะผมไม่แปลกใจแล้วในเกมนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ทางเกมเขามักจะแบบทำให้ตัวเก่งแล้วก็ใช้แย่ไอ้แย่ไม่ใช่แย่ใช้แร่เยอะ เป็นประจำแทบจะแทบจะทุกตัวที่เก่งนะตอนนี้นะใช้แร่เยอะนะครับเออแทบจะทุกตัวเลย อืม อย่างที่เห็นเนาะอย่างคิดว่าน่าจะสังเกตกันอยู่นะครับผม โอเคก็ตัวนี้ถือว่าเป็นที่น่าประทับใจสำหรับผมมากผมชอบมากเอาแล้วไอดีเกลือผมจะทำยังไงดีวะเนี่ยอยากได้มากเพราะว่าเป็นตัว damage ธาตุไฟที่ดีที่สุดในเกมนี้แล้วตอนนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูกันนะครับผมก็ใครได้ตัวอะไรใครเปิดได้กาชาตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมก็จะ อ่านนะครับผมเออก็ใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็สู้ๆนะครับผมเองก็มาได้ใน ไอ ดี สายฟรีแทนที่จะเป็น ไอ ดี เกลือที่ผมอยากจะได้มากที่สุดนะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันเดี๋ยวต้องเปิดต่อไปสำหรับ ไอ ดี เกลือนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม ไอ ดี สาย ไอ ดี สายฟรีผมก็จะเก่งขึ้นละ <sighs> โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะครับบ๊ายบาย